ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ Castlevania Lords of Shadow Part ที่ 3 นะครับ ไป เดินทางกันต่อในปราสาท ของตัวเราเองนี่แหละ ไม่มีของใช่ไหม โอเค งั้นไปเลย นี่ สไลด์ไป พังพังหน่อย เน้นทำลายเว้ย ไม่เน้นสร้าง อ่ะ เปิด เปิด เฮ้ย ดึงหน่อย นี่ อะไร เลือดใครวะเนี่ย
Mechanism.
โอเค ใช้นี้ ตัด อ่ะ จบยัง โอเค ประตูเปิดละ ไป ตัดซีน โอเค ปีนข้าม เด็กอยู่ฝั่งโน้นนะ ให้ไปฝั่งโน้น เอ้า ล่วงปะโถ อุ๊ย ไปโดน พังได้ปะ เอ้ย พังได้ แต่ไม่มีอะไรให้เก็บว่ะ สำรวจดิไหนมันลงมาได้ก็ต้องแสดงว่า สำรวจได้อะสิ นั่นไง ครบแล้วป่ะ เจ๋ง ยืดไป เออ หลังๆมอนมันน่าจะเยอะ เราจะได้มีเลือดยาวๆไว้ จะได้ไม่ตายเร็ว เฮ้ย มีทางนู้นด้วย เข้าไปไงอะ ยังไม่ได้สินะ แล้วขึ้นยังไงวะ อ๋อ นี่ไง เออ ฮึบ ไป เออ อ้าว ทางนั้นก็มี สวิง อ๋อ เออ ไปขอไปเก็บก่อนเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่ก่อน skill ใหม่ยัง นี่ เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ เออ ได้อีกหนึ่งป่ะ มา โดด ฮึบ นี่ไง เออ ไปข้างหน้ามาข้างหลัง เออ ทีนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่
You'll pay for what you did to me and my mother.
ท่านจะต้อง ชดใช้ในสิ่งที่ทำกับข้าและแม่ของข้า
Trevor?
เทรเวอร์ ลูกเรานั่นเองตอนเป็นเด็กนะ นี่ไงเทรเวอร์เบลมอน เราเจอตอนโตเลยเราไม่เคยเจอตอนเด็ก พังนี่ ครบ500เมื่อไหร่จะได้ไปอัพท่า นี่ไง ยางไข่50นี่ มีทางไหนให้ไปบ้างวะ ผมขอดูก่อน ไม่ใช่ทางนี้ โอเค ไป ปีน มีอะไรไม่รู้ให้เก็บ เฮ้ยใจเย็น ทางนั้นก็ไปได้นี่หว่า เฮ้ยผมลองไปดูก่อนนะ อึบโดด เออ นี่ไง ก็ไม่รู้ว่าลองไปดู ทางนี้ก็เข้าไม่ได้ นี่ นี่ก็เข้าไม่ได้ เออว่ะ งั้นก็ไปก่อนแล้วกันถ้างั้น เฮ้ย โดดน้อย ฮึบ ไป อะไรอยู่ในห้อง เฮ้ย ดาบเรา ดาบแห่งความว่างเปล่า อย่าทิ้งพวกเราไปเลยนายท่านของข้า อย่าไป ที่นี่ของท่าน ที่นี่ที่ของท่านอยู่ที่นี่ นี่คือบ้านของท่าน พวกเราคือลูกหลานของท่าน พวกเราคือครอบครัวที่แท้จริงของท่าน เฮ้ย พังดิ อะไรวะเนี่ย ไป เอ้ย ล่วงปะโถ ฮึบ อย่าทิ้งพวกเราไป เอาไป โดด โดด เอ้ย เฮ้ย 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 เออ ฮึบ ไป โดด แงะ ต่อยว่ะ ท่านทำให้เราไม่มีทางเลือก ดาบของข้า เอามานี่ ท่านไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้ นี่คือความผิดของท่าน ดูสิว่าสิ่งที่ท่านทำทำให้พวกเราต้องทำอะไรลงไป โอเค ใช้ดาบนี้ มา ดาบแห่งความว่างเปล่า ไม่แน่ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขอ อ้าว หาย หายว่า โอเค focus bar เหมือนภาคแรกเลยไม่ต้องห่วง แล้วก็ดูด ใช่ปะ เหมือนเป๊ะ ส่วนไอ้นี้ก็ นี่คือความผิดของท่าน ส่วนไอ้พวกนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกับให้ตี เฮ้ย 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 หลบก่อน โอ้ย กันไม่ได้เว้ย นี่แน่ นี่ โอ้โห เต็มเต็มเลยกู เดี๋ยวขอเลือดก่อน ไอ้หนุ่มใจเย็น นี่ โอ้ย เฮ้ย ติดว่ะ หลบ หลบได้ นี่แน่ โอ้ย เต็มเต็ม เมื่อโจมตี โดนโจมตีหลอดไอ้นี่จะหาย โอเค หลอดโฟกัสจะหายเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน เละ มา แทงหน้าอก นี่ไงเสียบ มิดด้ามมาบอกเลย แล้วมันก็ย้ายไปตำแหน่งอื่นโอเค เหมือนตอนที่สู้กับไอ The Forgotten One เลย ที่มันจะย้ายไปตามตำแหน่งของร่างกาย ท่านออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอก เอ้ยอะไร นี่แน่นี่แน่เอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบ เอ้ยหลบหลบ เอ้ยอัพได้แล้วนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านั้นอัพได้แล้วท่าฟาดลงมา ไป เออมาสำคัญอยู่แต่ตอนนี้ได้เลยเนี่ย จังหวะดี นี่นี่ไง นี่ไง เฮ้ย อะไรอะไรอะไร อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย นั่นแน่ ไอ้หลบได้ อือหือ อืมอืม อืม เฮ้ยเฮ้ยหลบ นี่แน่นี่แน่ อะไรอ่ะยิงน้ำแข็งเหรอ เออตีตีตี อ้าวโดนชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบก่อน นี่แน่ เอ้ยหลบหลบอีกแล้วหลบอีกอุ๊ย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 มันตามมันตาม เฮ้ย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  เอ้ยหลบโอ้โหเต็ม เต็ม เดี๋ยวกูจะหนีออกไปให้ดูไม่มีทางหนีไปได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไอ้หลบ เรียบร้อย มาจัดการ เสียบ เอ้าเอ้าฮา สวยแหละ ตีใหม่แล้วเนี่ยน่ะ โคตรเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลบหลบ เออ ไปอีก นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอาเลือดหน่อย นี่ โอ้ยแม่งวิ่งว่ะ เฮ้ยมันเพิ่งเคยเห็นมันวิ่งเว้ย ตายไปซะเรียบร้อย นี่นะขอเสียบหน่อยดิ เอ้ย ตายไปซะ ไม่มิดด้าม ระเบิดไปดิ ท่านเป็นของที่นี่ท่านเป็นของพวกเรา โอ้ไม่ใช่ของใครทั้งนั้น ได้ดาบคืนมาแล้วเว้ย งั้นผมขอไปดูก่อนว่าอัพอะไรเกี่ยวกับดาบได้บ้าง โอเค โอ้ยนี่ใช้พันเลยเหรอวะ อันนี้ไง 1,800ถ้าอัพอะนะ ไปพังพัง เฮ้ย ดีนะเดินมาดู อะไรก็ไม่รู้แต่เก็บไปก่อน อ๋อให้ใช้มีดแต่ใช้อาวุธก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นมีด นี่ไง เดี๋ยวขอสำรวจก่อนได้ปะล่ะ นี่ อ๋อที่เติม เมจิก เหมือนภาคก่อนๆนี่ไงชาร์จ ว่าแล้วก็กินซะหน่อยดิ บลีบเข้าไป เปิดเลือดไปหมด ไม่มีอะไรให้เก็บเนาะ ผมจะได้ไปเลย เนี่ย ไป อย่างเท่ โดดฮึบฮึบ ไม่นะ พังหมดอะ ไปมีของว่ะ item เก็บเอาไว้เติมเลือด ไป ได้เวลามาด้วยเว้ยเฮ้ย นี่ไง เดี๋ยว เห็นแสงสีฟ้าๆนี่ ไม่ได้เลยต้องลองไปเลยเนี่ย ไม่ใช่ เรายังไม่ไปตามทางนะลูกศรมันบอกอยู่ ว่าให้ไปทางไหนเราจะไปอีกทางหนึ่งก่อน นี่ไง ฮึบ เอ้าเฮ้ย ปัดโธ มีของให้เก็บจริงด้วยจ้า ไป โดด เอ้ยแรงไปหน่อยว่ะ เออว่ะไม่น่าแรงเลยปะโถ เอ้าอะไรวะ เมื่อกี้ก็แรงไปทีนี้ก็เบาไปอีก อะไรวะนี่ เออ เสียเลือดโดยใช่เหตุเลยมันอะ ไป อ๋อ หลอดของดาบ ฮึบ ลงมานี่ มีให้เก็บป่ะ ก็ไม่มีเหมือนเดิมให้ลงมาทำไมวะ โอเคช่างมัน มันก็กลับ ดีกว่าฮึบ บาย มันตลกไหมเนี่ย แดคิวล่าต้องมาเล่นอะไรเนี่ย โยก หลอดไฟโคมไฟอะไรเนี่ยฮะ มันน่าจะโดดได้ไกลไหมล่ะ อันนี้ต้องการไอเทมมาเสียบแน่เลยช่องเมื่อกี้ แต่ตอนนี้ยังไม่มี ก็ไปก่อน นี่เก็บซะด้วย ไหนๆก็ไหนๆละ เอาไว้เติมกันแล้วกัน ไหนดูเด พังก็ไปเด ไม่มีให้เก็บเว้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว มาตกใจนึกว่าข้างบนแม่งมีให้โดด นั่นมีว่ะ คืออะไรดูดิ อ๋อแสงสีฟ้าอย่างนี้ ดาบอีกหนึ่งชิ้น โอ้ยนี่เข้าไม่ได้ ฮึบ แล้วอย่างไร ไปไม่ได้เนอะ โอเคผมว่าน่าจะหมดแล้ว ออกไปเลย นี่นะ นี่ไงมีดาบให้ใช้ เฮ้ย ข้างบนมีของให้เก็บด้วยว่ะ แต่เราจะไปยังไงเนี่ยสิประเด็น ตรงนี้ไม่มีให้ปีน มีก็ปีนก่อน ยังไม่ต้องใช้ไอ้มีน้ำแข็งขอปีนไปดูข้างบนก่อนละกัน ฮึบปีนนี่ เฮ้ยตกใจนึกว่าร่วง นั่นไงมีให้เก็บ มา เฮ้ยได้อีกแล้ว อันที่สาม ไอ้ข้างบนข้างบน แน่เห็นแสง สายตาต้องดีจริงๆเกมนี้ ไป พัง ไปยังไงวะ อ่ะไปตามทางนี้ก่อนแล้วกันฮึบ เฮ้ยหรือผมต้องไปปีนข้างใน ยังไง เฮ้ยหาแม่งทางเอา กูละเครียดเลย
Stop.
หยุด
My lord.
นายท่าน
My friend.
เราจะฆ่าใครก็ตามที่พยายามจะพาท่านออกไปจากที่นี่ ไอ้แดงๆนี่แก เมื่อกี้มันก็พังทางเราพังทางเดิน ไอเนี่ยมันเคารพเราอยู่ ผมว่าปราสาทแน่เลยใช่ปะ มานี่ นี่ผมว่าปราสาทอะแม่งพยายามจะทำอะไร จะกักขังเราไว้ที่นี่เปล่า
This boy is under my protection.
เด็กคน นี้อยู่ในการคุ้มครองของข้าแล้ว
You're not our lord anymore!
เจ้าไม่ใช่นายท่านของเราอีกต่อไปแล้ว นี่เฮ้ยเอ้ยมันจะบล็อกเมื่อกี้ไม่ได้เว้ย อ้าวแม่งหาย ท่านพ่อปล่อยลูกกูเดี๋ยวนี้ไอ้เวน บล็อกไปดิ ปล่อยลูกกูเดี๋ยวนี้บอกให้ปล่อยจำได้ไหมมานี่ดิมันเอ้ยเฮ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 ้ยแดกแดก สักหน่อยดิมานี่ แหลกไปซะมึงอะ เอ้ยเฮ้ยโอ้โหจะตายห่าแล้ว เอาเลือดมานี่ดิ ขอเลือดหน่อยมาเออ เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ เละไปดิ อะไรกันเอาอีกแก มึงเล่นอะไรอยู่ไอ้เวน เออแตกแตกไปหนึ่ง เอ้ยบอกได้ ไปดีมา เละเละเละ โอ้โหเสยเสย ฟาดฟาดบล็อกเออ ไม่ง่ายเรากลัวบอกให้ เอ้ยหลบหลบหลบดิ แดกมันนี่มึงห้าวกับกูเหรอ ดูด้วยว่ากูคือใคร กระชากแล้วก็ทุ่มแม่งซะเลย เละยังอ่ะมา เออเละ อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยมันนี่ เอามาแดกอีกเฮ้ยได้1,000แล้วเว้ย เออเออเออหลบหลบ นี่เนี่ยเสยไปฟาด มา โอ้ยบล็อก สุดยอด มันนี่มันนี่มันนี่ มึงอะ สะใจเว้ยฉีก แตกไป เล่นนะใครไม่เล่นมึงเล่นผิดคนแล้ว เอออะไรกันมาดิ ทำอะไร ท่านพ่อมาแล้วลูก เละไปดิ ย่อเสียบ จบไปอีกหนึ่ง โอ้ยเหนื่อย
Son,
ลูกเอ๋ย
I had no choice.
Yes.
ข้าไม่มีทางเลือก มีสิ
You did.
ท่านมีทางเลือก
Take this.
อันนี้เก็บไว้
Use it. And I will come.
ใช้มัน แล้วข้าจะมา
Is this real?
นี่คือความจริง งั้นเหรอ
Or just a dream?
หรือแค่ความฝัน นั่นดิ แต่ตอนนี้เราได้ดาบมาแล้ว น่าจะกลับมาจริงแหละ ผมว่านะ แล้วพอเรากลับมาเนี่ย ไอ ตัวปราสาทอะมันก็พยายามจะ ขังเราไว้ที่นี่ ผมว่านะ เพราะว่าปราสาทเราอะน่าจะทรยศแล้ว พอมันรู้ว่าเราอะต้องการหาวิธีที่จะตาย พอเราออกไปอยู่ข้างนอกใช่ปะ แล้วที่เราคุยกับโซเบกอะว่าเราอยากหมดจบความชีวิตอมตะแล้ว ทีเนี้ย ถ้าเราตายอะ ปราสาทแดคิวล่าแล้วก็พวกที่เชื่อมโยงกับเราด้วยสายเลือดอะ ก็จะตายไปด้วย ผมว่ามันก็เลยไม่อยากให้เราอะ ออกไปเพื่อที่จะหาสิ่งของมาฆ่าตัวเองได้อะพวกมันก็จะได้อยู่ต่อไปไง ก็เลยจะทำการจัดการแล้วก็ขังเราไว้ที่นี่ ให้เรามีชีวิตอยู่ตลอดกาล มันเลยทรยศเราตอนเนี้ย แต่เพราะตัวปราสาทนะแต่ว่าไอ้พวก monster เมื่อกี้มันก็ยังมีความเคารพอยู่จนมันโดนสิงอ่ะมันถึงจะกลายเป็นไอ้พวกนั้นจำเราไม่ได้ เฮ้ยผมย้อนกลับไปเก็บของก่อนดี ใช่ป่ะ เนี่ย ข้างบนไปไงวะอ๋อไอ้ ดาบน้ำแข็ง ปะ อ้าว ไม่ใช่ ไป ฮึบ เอ็น ดีดิจริงเลยอย่างงี้ ฮึบ อ่ะโดด นั่น ให้มันได้อย่างงี้ดินึกว่าจะไม่ได้เก็บซะละ โอเคหลอดเลือดด้วยสำคัญ มี2อันละจ้า แล้วไอ้นั่นน่ะผมจะเข้าไปยังไงวะ ใช่ป่ะผมว่าแม่งเข้าไม่ได้ว่ะ เฮ้ยมี 1,500 ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะอัพพวกแส้ให้เต็มก่อนดีป่ะ อันเนี้ย บล็อกเสร็จแล้วก็ตีอ่ะอันนี้เอาเลย โอเค ไหนว่าทางขึ้น ฮึบ ปีนไปกลับไปห้องเมื่อกี้ก่อน เฮ้ยดูแล้วน่าจะ มีให้ข้างบนให้เก็บด้วยนะ ไปหน่อยไปหน่อย ฮึบฮึบนี่ นี่ไงจ้า <laughs> เกือบฝั่งโน้นก็มี ได้มาแล้ว นั่นไงเห็นไหมฝั่งนั้นก็มีให้เก็บ แต่เหมือนจะยังไปไม่ได้เลยเนี่ยโดดไม่ถึง งั้นผมขอตัดภาพไปที่นี่ก่อนนะครับ หลายนาทีแล้วแต่คลิปยาว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เจอกันครับผม